ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของลูกแก้วพาปัง งวดวันที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ หนึ่ง ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า และ สี่เก้า ชุด สี่ ตัว เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ